จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกใหญ่มาก โอ้ย มันเฒ่าแล้วจ้ะ บ่เอาจ้ะ พี่น้อง ดูพุ้น พุ้น ดอกงามเลยจ้า สิเอาได้ก็สิเอาได้นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เอามีดมาอยู่ เดี๋ยวน้ำเดือดน้ำมีดขึ้นแป๊บนึง โอเค ตัดขาไปเลย เห็นปะ มันกันน่ะ <laughs> อีแม่ อีแม่จ๋า อีแม่จ๋า ก็คืออันบีมันแตกแล้วนะ พอได้อยู่นะคะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ดอกน้อยๆ ผลหลายอยู่จ้ะ นี่ดอกส่ำนี้เด้อจ้ะ ดอกส่ำนี้มันแซ่บนี่ ส่ำนี้จ้ะ ดอกนี้ยายบ่เอาเด้อจ้ะนี่ ดอกนี้มันเฒ่า มันใหญ่แล้วจ้ะ บ่เอา เอาแต่ดอก เอาไปจักแกงก็พอแล้วจ้ะ บ่เอาไปหลายดอก ขี้คร้านเฮ็ดแม่ มันอันนั้น มันต้องไปขูดขาขูดหยังออกมาจ้ะ ขี้คร้านเฮ็ด เอาไปจักแกงอะนะ นี่เห็นไหมพี่น้อง ว้าว ใหญ่มาก นี่พี่น้อง เบิ่งกันยาย เบิ่งกัน อุ้ย นี่ อันนี้ได้อยู่จ้ะ อันนี้ ได้อยู่ เบิ่งกัน อันนี้กันนะ <laughs> อันนี้บ่เอาเด้อจ้ะ เฒ่าแล้วจ้ะ โอเค หามันกันจ้า พี่น้อง บ่แน่จ้ะ พี่น้องอยู่ใกล้ๆ กันนะจ้ะ จะติดกันเลยจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย เก็บแม่จะแยกซ้ายแยกขวาเด้อจ้ะ หาความเร็ว พี่น้อง พี่น้องจ๋า มันคือเหนียวแท้ เอ้ย มันอยู่ลึกว่ะ อัน เอาได้อยู่ โอเคป่ะ นี่พี่น้อง สวยมาก พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้อง พี่น้องข่อยสวรรค์ หนาวเด้อ บอกให้ตามาส่งจักแป๊บแน่ว่าซั่นนะ ข้อยอยากเก็บเห็ด เห็นเขาเจ้าเก็บ <laughs> ข้อยเห็นเขาเจ้าเก็บ ว่าซั่นดอก โอ้ย ว่าเอาจ้ะ ขี้ร้ายคัก มันจะอยู่นำมันหมดพี่น้อง อยู่นำหญ้านำหยังเสียคนเห็นบ่ คนเห็นบ่พี่น้อง คนจ้ะ คนดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็แม่นจ้ะ นี่ อันนี้เอาได้อยู่ อันนี้เอาได้อยู่นะ นี่ ใหญ่มาก เอ้ย ดังปุกปุกเลยพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งกันเอาได้บ่ ว้าว หลายแท้ ประมาณนี้สองสามดอก พุ่นพี่น้อง ดอกอ่อนๆ อยู่จ้า ที่แรกก็ว่าเอามีดละ เอาไปเอามามันซ่า โอ้ย ขี้ลายเบ้าจ้ะ เอานะคะ มันทางนี้มันเป็นน้ำแข็งอะดิพี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน บ่เอา มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแบบนี้มันก็บ่แซ่บ เอาแต่ส่ำนี้จ้ะ เอาแต่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เอาส่ำนี้กำลังแซ่บ นี่ บ่เอา เอาเบิ่งเห็ดกันเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด พี่น้องมึงดู มันเน่าเด้อจ้ะคุณ มันดงเลยจ้ะ เป็นดงมันอันนี้ นี่ นี่ มันเน่าเด้อจ้ะ คุณ มันจุ่มหนึ่งดำๆ แม่นเด้อจ้ะ เห็ดเด้อจ้ะนะ ดำๆ อันนี้ก็แม่นจ้ะ นี่ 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 โอ้